ฟางจะไปฟาร์มมังกรแก่นะคะทุกคน คือฟางอ่ะไปดูที่เขาแคสเกมมาเขาบอกว่าไปฟาร์มตัวเนี้ยค่าเลเวลมันจะขึ้นเร็วนะคะทุกคน แล้วฟางก็จะบอกว่า ฟางอัพความแข็งแกร่งของไอกระบองลูกตุ้มนี้มา ก็คือค่าความแข็งแกร่งสิบความชำนาญสิบแปดนะคะทุกคน เราไปกันดีกว่าจ้า ทุ่ม อ่า อย่างนั้นแหละอย่างงั้นอย่างงั้นอย่างงั้น โอเค เรียกหมาเลย ไป อืมคาถานารูโตะก็ต้องมาจ้า ควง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  ไปกัน เราไปฟาร์มมังกรตัวที่ฟางว่ากัน ฟางมาจุดไว้แล้วนะทุกคน ไป และแบบดงมังกรลืมเลยนะตรงเนี้ย โอ้โห อยู่ไหม นี่ไง ฟางเห็นปีกมังกรแล้ว นี่แหละ นี่แหละ ตัวนี้แหละที่ฟางจะมาฟาร์ม เดี๋ยว ฟางหาส่วนหางก่อนนะ ว้ายจุดพร ฟางเจอจุดพรแล้ว โอเค เซฟก่อน โอ้ยแหกปากแล้ว โอเค ฟางต้องไปที่หางมันนะคะทุกคน อันนั้นหัว โอเค จุดหาง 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ้าจุดแถวแถวนี้แหละ ที่ฟางจะตี โอเค เอาเลย ไป จับลูกตุ้มให้แน่น โอเค จับด้วยสองมือนะคะทุกคน แล้วก็ฟาดไปเน้นๆ อืม อ้าว เออ มันลดไหมเนี่ย อ่าไป ก็ลดนะ แต่มันลดน้อย ไป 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 โอ้ย อะไรมันจะตายวะเนี่ย โอ้โห แต่มันก็จะตายเหมือนกันนะคะทุกคน มันก็ลดนะ โอเค เราเหนื่อยพักก่อน ไป เออ เนี่ยมันลดทีเราเป็นหมื่นก็มีนะคะทุกคนท่าควงเนี่ย มันใกล้แล้วแหละ ไป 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 เออ ไป อ่า เราใช้ขาไก่ทองคำก่อนนะคะทุกคน มันจะเพิ่มค่ารูน อ่า กัดขาไก่จัก เฮ้ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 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 ไป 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 เออ งั้นแหละ ไปฟางหุยเหนื่อย รอแป๊บนึง เคค่า stamina เราขึ้นแล้ว ไปเลยควงต่อ เออ เค เค มันลดเร็วเลือดมันออกแล้ว เลือดมันออกแล้ว เลือดมันออกแล้ว อ่า นี่แหละ มันตายแล้วแน่เลยอะ โห มีการคืบคลาน นี่ไง มันสลายแล้ว ได้หัวใจมังกรมา โอ้โห เก้าหมื่นกว่า เราสามารถไป up level ได้เลยอะ โอ้แม่เจ้า โอ้ขึ้นเลเวล ขึ้นเลเวลบอกเลยอะ อันนี้ไง มันเขียนว่าหัวใจมังกร ห้าทับเก้าเก้า แสดงมันมี เก้าสิบเก้า อัน โอเค เราสามารถ up level อะไรได้หมดอ่ะ คือแบบ ฟาร์มตัวเนี้ย เสียเวลาหน่อยแต่ได้แยะ up ไปเลยจ้า อยากได้อะไรก็กดไปเต็มคาราเบลเลย